สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม เอ แปดทับหนึ่ง สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์
ผมว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับสำหรับทองคำมานั่งดูกราฟกันเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าทองคำเนี่ยเป็นอะไรที่ แช่แป้งแล้วโอกาสที่จะมาเนี่ยแล้วมาสูงเพียงแต่ว่าต้องรอระยะเวลานิดหน่อยแล้วก็
อืม
การก่อตัวของทองคำเนี่ยก่อได้ค่อนข้างสวย เอ่อสวยของเขาเนี่ยคือก่อมาระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ก่อมาตั้ง สิบสี่ สิบห้า ปีเนี่ย
อืม
ฉะนั้นเนี่ย การที่เบรกรอบนี้เนี่ยถ้าเบรกได้จริงๆเนี่ยเอ่อผมว่าก็ค่อนข้าง confirm ว่าทองคำจะไปได้อีกไกลพอสมควรนะครับ เรามาดูทองคำก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอ่อ
อืมอืม
จริงๆเนี่ยก็พยายามบอกมาตลอดนะว่าพยายามเก็บทองคำไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
เอ่อ แล้วก็อ่ะเราดู ตัว ตัวทองคำเนี่ยอันนี้เป็นรูปแบบของคัพถ้วยนะครับแล้วก็เป็นหูถ้วยคัพถ้วยเนี่ยก่อตัวประมาณสักหนึ่ง
อื้อ ฮือ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณเก้าปี คัพถ้วย
อืม
แล้วก็ตัว handle เนี่ยที่เป็นหูถ้วยเนี่ยก่อตัวอีกประมาณสักหนึ่ง สอง สามแล้วก็ ประมาณสักสามปีครึ่ง นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ทำระดับสูงสุด all time high break all time high เรียบร้อยแล้วตอนที่เราคุยกันอยู่เนี่ย เอ่อทองตอนนี้เท่าไหร่ครับ สองพันหนึ่งร้อย
สองหนึ่งหกสอง
สองหนึ่งหกสอง แล้วฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็
ครับ
มันมันมันก็พิสูจน์ได้แล้วครับว่ารูปแบบของเทคนิคเนี่ย เอ่อ ถ้าเบรกขึ้นมารอบนี้มันก็ไปได้ไกลพอสมควร เอ่อถ้าถ้าถามว่าไปได้ไกลแค่ไหน ก็ไปได้เท่ากับอย่างน้อยเท่ากับก้นถ้วยครับอ่าอันนี้
โอ้โฮ
อันนี้คือถ้วยใช่ไหมครับ ฉะนั้นเรายกถ้วยขึ้นมาทั้งถ้วยเนี่ยอ่าอันเนี้ยมาทั้งหมด
ครับ อื้อฮือ
อ่าอันนี้ก็ทะลุจอไปแล้วเดี๋ยวผมเราลงจอมาหน่อย ฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะไปอย่างน้อยเนี่ย สองพัน เก้าร้อยแปดสิบสอง อ่าข้างบนก็คือประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน บวกลบนะ อ่าก็มีโอกาสเป็นไปได้เพียงแต่ว่ามันคงไม่ใช้ระยะเวลาแบบไม่ได้พรุ่งนี้ถึงเลยนะครับอาจจะแบบ ใช้ระยะเวลาเป็นปีเพราะอย่าลืมอันนี้คือกราฟ weekly ที่เขาก่อตัวกันมาประมาณสิบกว่าปีฉะนั้นกว่าที่มันจะไปถึง สามพัน เหรียญต่อออนได้เนี่ยก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาเป็นปีในการขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
อืม ในมุมพี่หมอวินอันเนี้ยณตอนนี้ถือว่าถือว่าเบรกหรือยังคือเราจะเห็นว่ามันเนี่ยพอดูจากในอดีตมันจะมีบางบางครั้งเนี่ยมันก็จึ๊กขึ้นไปปั๊บปรากฏว่าเป็น false break แล้วก็กลับลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่เนี่ย false break หลายรอบเหมือนกันไอ้ตรงนี้ถือว่ายืนได้หรือยังครับ
อ่ะยืนได้หรือยังเราดูอย่างนี้ครับเราดูว่าการที่เขาจะเบรกตรงแนวเทรน แนว neckline ตรงนี้นี่ตรงนี้เราเรียก neckline เนี่ยเขามาทดสอบอย่างน้อยไปแล้วหนึ่งรอบตามลูกศรนะครับหนึ่งรอบ สองรอบสามรอบและสี่รอบไปแล้วแล้วรอบนี้คือรอบที่ห้าแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งทะลุ all time all time new high ไป ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะทำเป็นรูปแบบหูถ้วยเนี่ยเขาทำรูปแบบเป็น inverted head and shoulder อ่ะรู้ inverted head and shoulder ยังไงเนี่ยอันนี้คือไหล่ซ้าย
อืม
อันนี้คือหัว นะครับ อ่ะดูตามนะครับอันนี้คือหัว
อืม
อันนี้คือหัว อันเนี้ยอันเนี้ยไหล่ขวาทั้งหมดไหล่ขวาเนี่ยจะไม่ยอมไหล่ขวาจะไม่ยอมลงมาอย่างเงี้ยสวยถือว่าเป็นรูปแบบ pattern ที่ค่อนข้างสวย คือไหล่ขวาไม่ลงมาเท่ากับไหล่ซ้ายนะครับเป็นรูปแบบของ bullish เอ่อ pattern ชนิดหนึ่งนะครับก็เป็นรูปแบบ inverted head and shoulder ที่เป็นลักษณะของ handle ของทางไหล่ของของของทาง
อืม
handle ขวาขวามือของถ้วยด้วย ฉะนั้นก็ เอ่ออันนี้ก็ถือว่าเบรกเรียบร้อยแล้วครับเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกไปมันคง เอ่อตอนนี้อาจจะเห็นความหวือหวาเพราะว่าตอนที่เบรกเนี่ยทุกคนลักษณะคนที่ตกรถหรือคนที่เพิ่งเห็นกราฟแบบนี้เนี่ย
อืม
ก็ไล่ซื้อกันน่ะ หรือคนที่ short ไปไม่เชื่อก็ต้อง cover กลับเร็วๆแถวๆนี้ปิดสถานะเร็วๆแถวๆนี้
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ก็มีตรงนี้เป็นอะไรที่ เอ่อ volume ค่อนข้างเยอะเราจะเห็นว่าคนค่อนข้าง เอ่อเห็นตัวทองคำเนี่ยค่อนข้าง เอ่อเป็นแบบเป็น topic ที่คุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้นะครับอืม
อืมอืมครับโอเคเอ่อแต่อย่างนี้ถ้าอ่า
แต่ยิ่งเป็นทองบาทเนี่ย แต่ยิ่งเป็นทองบาทเนี่ยจะจะจะไปจะไปไกลกว่านี้เพราะว่า
ครับ
เอ่อทองบาทนี่ all all time break
ค่าเงินบาท
all time high มาสักพักหนึ่งแล้ว อ่าเพราะว่าค่าเงินใช่ไหมครับเพราะค่าเงิน
อืม ถ้าเป็นในตัวทองคำในตลาดโลกก่อนนะครับคนที่ตกรถแล้วนะสมมุตินะครับอ่าอาจจะเป็นหลายกรณีนะครับคนที่ตกรถแล้วเนี่ยอันนี้เรารอ แถวแถวโซนไหนถึงจะถึงจะโอเคถึงจะไม่เสียเปรียบมากนะหรือควรจะ ควรรอบนี้ก็คือปล่อยให้มันตกรถไปเลยหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
โอ้ทองคำอุตส่าห์ก่อตัวมาตั้งสิบห้าปีเนาะจะรอตกรถทั้งทีนี่จะให้ตกรถไปเลยนี่ผมว่าก็น่าเสียดาย
เสียดาย อืม
เออแต่ถ้าแต่คนแต่จะเห็นในโลกโซเชียลนะคนแช่งทองเยอะนะ แบบรอให้ลงมาลงมาเนี่ยหมายถึงคนที่ทองซื้อทองคำแท่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ยอมก็ไม่ยอมลงสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อผมว่าถ้าไม่มีเลยหรือเลยก็ต้องซื้อไปบ้างนะครับไอ้เนี่ยเพียงแต่ว่าอาจจะซื้อจำนวนน้อยหน่อยแล้วก็ รอรอรอเฉลี่ยลงมาถ้ามีโอกาสที่มันลงมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทองมันไม่ลงเลยมันก็ต้องมันก็ต้องมันก็ต้องเสี่ยงบ้างอะครับแถวๆเนี้ย
อืม
เพราะว่ามันเป็นระยะมันมันเป็นการเบรกมันเป็นการเบรกที่ค่อนข้างรุนแรง
อืม
แต่ทั้งที่เทียบกันเป็นทองคำเทียบกับ บิตคอยน์แล้วมันลงหูรูดเลยนะฮะ เนี่ย ทั่วเขาหลอกเราอะให้เราอยู่ในวังวนของของระบบการเงินซึ่งหลอกลวงของโลกอะนะแต่ก็เอ้า ทำไปเพียงแต่เตือนไว้นะฮะ ถ้าคนเล่นตัวนี้นะฮะเล่นทองคำนะฮะ
อืม
เมื่อได้กำไรแล้วเนี่ยเอาไปเก็บที่ไหน ได้กำไรมาเท่าไหร่ก็ตามเอาไปเก็บเป็น บี ที ซี ได้ไหมขอร้องเถอะ อย่าเก็บเป็นบัญชีเงินบาทที่ธนาคาร มันเสื่อมค่าใหญ่เลยฮะยิ่งกว่าทองคำอีก เมื่อได้กำไรมาปั๊บเนี่ยสมมติได้กำไรมา แสนดอลลาร์ นะฮะ สมมุตินะ แสนดอลลาร์นั้นก็ไม่เก็บเงินดอลลาร์ ไปซื้อ บี ที ซี ทันทีเลย นะก็ได้หนึ่ง บี ที ซี กว่าๆอย่างนี้เป็นต้น นะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรทองคำเมื่อเล่นตามเดิมทองคำมันเป็นมันเป็น currency เล่นยากหน่อย false signal มันเยอะเห็นไหมเขียวแดงเขียวแดงมันเยอะแต่มันก็พอได้เงินน่ะทองคำได้เงิน ถ้าจะเล่นเป็น wave มันก็ยากเพราะ wave มันไม่ชัด ทองคำเนี่ย นะเนี่ยมันเป็นตลาดซึ่งลุงก็บอกแต่แรกแล้วว่าลุงยอมแพ้มันยากเกินไป เพราะฉะนั้นให้เล่นตามเขียวแดงธรรมดาเขียวซื้อแดงขายพอมีกำไร เขียวซื้อแดงขาย นะส่วนที่ขาดทุนก็ต้องยอมตอน sideway อย่างเงี้ย หน่อยนึงนะครับงั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเราเข้าตรงเขียวนี่เห็นไหมฮะจุดเขียวเนี่ยเข้า ตอนนี้มันลงมาแล้วก็เฉยๆเห็นไหม โอ้โหมันห่างจาก trading band ของมันเนี่ยตรงนี้ตรงไหนมันต้องลงมาถึงนี่นะถึงเส้นแดงเนี่ยเราถึงค่อย กลัวหน่อย แต่กว่าจะถึงเนี่ยมันมันนานนะมันทนแรงที่จะขึ้นต่อไม่ไหวแล้วครับเพราะเงินดอลลาร์มันมันด้อยค่าตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นมันลงอย่างนี้เราก็เฉยเฉย เฉยๆหรือถ้าเราเห็นว่ากำไรมากแล้วจะ take profit ซะว่าก็โอเค ไม่เป็นไรได้เงินไม่น่าเกลียดหรอก นะแต่เราไม่มี panic แถวนี้เห็นไหม พอเราเข้าถูกวิธีตั้งแต่จุดเข้า แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องเลยเรามาเข้าตรงนี้เห็นเขาตามน้ำแห่มาเราก็แห่ด้วยไปซื้อที่ top ตรงนี้ แค่นี้เราก็ panic แล้วเฮ้ยเฮ้ยขาดทุนขาดทุน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะดูอะไรก็ตามเนี่ยมันย้อนกลับมาที่ เทคนิคการเทรด จะเข้าที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเพราะอะไรให้เรียบร้อยเมื่อเข้ามาแล้วจะวางยังไงในท่ามกลางเขาเรียกประวัติการจะทำยังไง วางแผนให้ดีแล้วต่อมาเมื่อตอนสุดท้ายเนี่ยนะ ที่จะเลิกราต่อการ take profit มาเนี่ยก็คือจุติอ่ะจุติจิตจะวางเพราะอะไรปั้งลงมานะฮะแล้วก็เอา profit ออกมา เสร็จแล้วยังไม่พอนะหลังจากแต่บอกว่าจะเอา profit เนี่ยไปเก็บที่ไหน ถ้าอย่างนี้ก็คือเก็บเป็นเงินดอลลาร์ไม่เอา ไม่เอา เงินดอลลาร์ด้อยค่าเห็นไหมมันคิดตลอดเวลาเลยนะก็เอาเก็บไปแล้วเป็นเป็นเป็นบิตคอยน์ก็ได้ นั่นเลยแล้วถึงเวลาทองคำมันขึ้นใหม่แล้วครับสัญญาณซื้อใหม่คุณก็ไปเอาเงินที่เก็บไว้เป็นบิตคอยน์เนี่ยออกมาแล้วมาซื้อทองคำ หรือถ้าจะเอาจังเจ๋งเลยคือเล่นมันตัวเดียวเล่นบิตคอยน์แต่แรก เราเก็บไปเลยหมดเรื่องหมดราวแล้วเวลาไปเรียนอย่างอื่น เอาไปเรียนวิธีการเทรดอย่างอื่น นะเยอะแยะไปหมดวิธีการเทรดน่ะถ้าคุณทำไปเรื่อยแล้วต่อไปมันจะมีอะไร การกู้ยืมบิตคอยน์มันต้องมาแน่ๆนะฮะโอ้โหเรื่องใหญ่เลย แล้วเรื่อง future ออกมาเรื่อง option ออกมานะฮะต่อไปก็เริ่มต้นรู้เรื่องไปไปซื้อ option เขากำไรมากกว่าต่อไปรู้เรื่องมากอีกไป grant option เลยด้วยซ้ำไปขาย option นะมันยังมีอนาคตบ้าง ไม่ใช่มาเอาแค่นี้ นะเราเวลาไปหาเล่นบิตคอยบ้างเอาคอยบ้างเออว่าเอาเวลาไปศึกษาดีกว่าครับ ที่เล่นเล่นแค่นี้พอแล้วนะฮะเอาบิตคอยตัวหนึ่งทองคำตัวหนึ่งพอละ นะฮะ ส่วนหุ้นเนี่ยก็เห็นว่าก็บอกแต่แรกแล้วมันมันหมดอนาคตบอกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วยังไม่เลิกหรอกครับยังลงต่อนะฮะหุ้นทิ้งไว้ก่อน หมดอนาคต ไปไว้หลังสงกรานต์ไปแล้วอะฮะมันอาจจะ เจอ bottom ของมันตอนนี้ปล่อยๆไปก่อน โอเคครับ
อืมอ่าครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกราฟเสร็จเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงครับแต่อย่างทองคำจริงๆเป็นเป็นสิ่งที่คุณลุงอาจจะไม่ชอบแต่นักลงทุนชอบนะครับอยากให้คุณลุงดู <laughs> ดูแบบ target อย่างน้อยๆคือที่มันขึ้นมาระลอกเนี้ยนะฮะมองสักแค่ไหนครับอันนี้ถามเผื่อนักลงทุนนะฮะผมเชื่อว่าตอนที่เราปล่อยคลิปออกไปเนี่ยคนก็อยากจะรู้แหละครับว่ามันน่าจะมีโอกาสมาสักแค่ไหนเพราะรอบนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกัน
ก็มันมี correction แล้วตรงนี้นะฮะแล้วมีโอกาสที่จะมี correction ลงมาอีก นะฮะแต่ไม่น่าจะถึงเส้นบนเนี่ย นะเพราะฉะนั้น short term มันอาจจะลงแถวๆนี้เป็นไปได้นะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลยเป็นไปได้ นะฮะถ้ามันว่าบ้าเลือดจริงๆอาจ สองพันหนึ่งร้อย ก็เป็นไปได้ แต่ว่าโอ้โหคงบ้าเลือดจริงๆนะฮะ นะแต่ว่าคราวเนี้ย แถวเนี้ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โดยประมาณเนี่ยมีความเป็นไปได้ไม่ได้แปลว่าต้องลงนะฮะ เป็นไปได้ว่าจะลงมาตรงนี้นะถ้ามันลงมาใกล้แบนมากๆก็พอมันเริ่มขยับขึ้นก็ไปจุดซื้อใหม่ นะครับเป็นไปได้เป็นไปได้ นะฮะทองคำยังแข็งแรงอยู่ครับ การขึ้นเนี่ยมันจะต้องเป็นแท่งขาวยาวๆเนี่ย มีอัตราเร่งและทะยานสูงปลื้ดขึ้นไป เมื่อมันทะยานสูงปลื้ดไปก็แปลว่ามันใกล้จบแล้ว นะฮะใกล้จบแล้วดูการขึ้นการลงเนี่ย ถ้ามันลักษณะอ่ามันเสี่ยงแล้วเนี่ยนะฮะก็ ดูอย่างเงี้ย จะดูเนี่ย เนี่ยพอมันมันมันเป็น body มันเล็กๆเห็นไหมฮะเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ย body ของมันเนี่ยอยู่ๆ body มันขยายใหญ่ขึ้น แล้วมันทะยานขึ้นไปเนี่ยเป็น body ยาวเหยียดเลยเห็นไหมถ้าอย่างเนี้ย แปลว่า
เตรียมตัว
ใกล้ เตรียมตัวพอมันลงพรวดมาก็หาทางออกซะนะฮะคราวนี้ตอนนี้เราของเราเป็นยังไงตอนนี้เนี่ย เอ่อ เนี่ย เห็นไหม มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมีอัตราเร่งแล้วนะแต่มันยังไม่มีไอ้พรวดสุดท้ายของมัน นะครับก็ยังคิดว่า ยังปลอดภัยอยู่ช่วงนี้ นะครับ คนซึ่งเข้าตามระบบแล้ว ก็พิจารณาเองว่าจะออกตรงไหน นะฮะ จะออกยังไงตรงไหนพิจารณาเอานะครับ ถ้าคุณเข้าตามระบบตรงนี้เข้าตรงนี้ปั๊บคุณก็ต้องคำนวณ วิธีคำนวณคุณก็คือคุณคุณซื้อตรงนี้ก็แปลว่าคุณเปิด long position ตรงนี้ นะฮะ long position เปิดตรงเส้นนี้ จุด stop loss ของคุณอยู่ตรงนี้ low เดิมตรงนี้เห็นไหมฮะ low เดิม นะ คุณจะเอา profit เท่าไหร่ล่ะคุณคิดดูในการลงทุนของคุณน่ะ หนึ่งต่อหนึ่งครึ่งเอาไหม ทุกครั้ง ถ้าเสียเสียหนึ่งถ้าได้ได้หนึ่งครึ่ง คือคือหนึ่งต่อหนึ่งกว่าๆเนี่ยคืออย่าให้น้อยลงน้อยกว่าหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งครึ่งหรือจะเอาตัวเลขฟิโบนัชชีหนึ่งต่อร้อยหกสิบจุดแปดขึ้นไปเราก็เลื่อนนี่ไป หนึ่งต่อร้อยหกสิบจุดแปดก็ประมาณตรงนี้ ก็ take profit ที่ตรงนี้ ซึ่งก็ได้ไปแล้ว หรือจะเอาหนึ่งต่อสองนะคิดแต่แรกนะหนึ่งต่อสองก็เป็นอันนี้ ประมาณ เนี่ยเอาประมาณคร่าวๆไปตั้งเองหนึ่งต่อสองตรงนี้ก็ take profit เห็นไหมหรือจะตั้งเป้าเป็น ที่หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งครึ่งหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสองครึ่งเอาสักสี่ห้าไม้ทยอย take profit ไป จนถึงข้างบนอันนี้แล้วแต่ คิดกันเอาเองเอาไง ให้แน่นอนแล้วเอามา apply เลยนะฮะเสร็จแล้วก็มานั่งดูนี่ถึง profit เราก็ take ไปยังไม่ถึงก็นั่งเฉยๆไป นะมันก็ take ทำอะไรไปเรื่อย พอมันลงมาก็ต้องคิดว่าถ้ามันลงมาใกล้นี้จะซื้อยังไงเลยก็ว่าอีกทีนะฮะเพราะทองคำนี่โดยทั่วไปปีนี้น่าจะอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นตลอด นะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นตลาดซึ่งเป็นตลาด currency มันยาก เพราะเราเราเล่นกันทีเท่าไหร่อ่ะ นะสิบบาทใช่ไหมซื้อทองคำอ่ะสิบบาท ฝรั่งก็เล่นกันทีโอ้โหเป็นพันๆบาทเพราะหนึ่ง contract ธรรมดาหนึ่งร้อย troy ounce มันมันใหญ่กว่าเราเยอะมันเราถึงทนเขาไม่ค่อยไหวอะ sideway เนี่ย เราดูอ่าถ้าเราเล่นแบบ contract ละสิบบาทก็เป็นอย่างนี้ นี่เดือน J เดือน J ก็เดือน April นะฮะอันนี้ก็ลุงทำไว้สำหรับ ลูกศิษย์หน่วยอื่นนะหน่วยลงทุนอื่นนะ ก็คือว่า ทุกวันพฤหัส เขาจะซื้อ ซื้อที่ fix amount เป็น dollar cost average นะซึ่งลุงว่าก็ยังไม่ถูกต้องอยู่ดีนะมันควรจะลงซื้อไป ด้วยจำนวนซึ่ง vary ไปเรื่อยๆตามดอกอัตราดอกเบี้ยทบต้นแต่ไม่เป็นไรเอาเท่าเดิมก่อนก็ได้ เราก็ซื้อทุกวันพฤหัสเนี่ยที่วันนี้พฤหัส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 ไปเรื่อยแล้วคำนวณค่า average ออกมาจนถึงที่สุดวันนี้ เห็นไหมค่า average ทั้งหมดอยู่ที่นี่ ทั้งหมดก็ซื้อประมาณยี่สิบครั้ง กำไรเนี่ยมันถึงนี่นับไม่ถ้วนละ แค่ทำตามระบบเท่านั้นเองอะนะเพราะฉะนั้นมีระบบเถอะครับระบบอะไรก็ได้รันไปตามระบบเรื่อยๆ มันจะมันจะ ตอบสนองเองแต่ถ้าไม่มีระบบเนี่ยมันมันยากนะฮะ อย่างนี้ทำอะไรวันนี้วันอังคารพุธพฤหัสก็ซื้อเพิ่มอีกแล้วตรงนี้ยังไม่รู้ว่าตรงไหนนะฮะอาจจะวันนี้นะ เพิ่มคราวนี้อันนี้ที่สอนอันนี้ไม่อันนี้นอกเรื่องนิดนึงเราจะสอนเรื่องเรื่องเงินที่ใช้ ทองคำสิบบาทเนี่ยมันเท่าไหร่มันมัน มันเท่าไหร่อ่ะมันสามหมื่นกว่าใช่ไหมหรือห้าหมื่นกว่า นะ แล้วค่า ค่า maintenance margin นะฮะ initial margin ค่า commission ต่างๆมันออกมามันก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก นะครับมันก็ลงทุนจริงๆนิดเดียว นิดเดียวเพราะฉะนั้นเราลงลงเต็มที่หนึ่งหลอตตรงนี้เราซื้อจริงๆเนี่ยโดยไม่ต้องเพิ่มเงินเลยเนี่ยได้ประมาณสิบหลอตสบายๆนะ นะฮะเพราะเงินพวกนี้มันเหลือเงินเปอร์เซ็นต์นี่มันเหลือพอสิบหลอตปั๊บหนึ่งถึงแถวเนี้ยมันมีกำไรมากมายมหาศาลหลอตที่เหลือต่างๆนานามัน negotiate ได้ เราเปิด position ได้เรื่อยๆเพราะเป็น position ที่มีกำไรนะฮะจากหนึ่ง position ที่เริ่มต้นเนี่ยวันนี้เข้าไปเท่าไหร่แล้วเกือบยี่สิบ position แล้ว โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเพิ่ม เนี่ยเป็น money management วิธีหนึ่งนะฮะแล้วก็กำไร อย่าลืมว่ากำไรในการเทรดแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ฝีมือการเทรด อยู่ที่การบริหารงาน ซึ่งหนึ่งเรื่องในการบริหารงานคือ money management ด้วยซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะเป็นหลักวิชามากนะฮะแล้ว complex มาก